วันนี้จะเป็นการสาธิตการเตรียม PVP 5% weight by weight นะครับ ตัวทำละลายเป็นน้ำ เริ่มต้นจาก การนำบีกเกอร์ขึ้นชั่งพร้อม stirring rod นะครับ หลังจากนั้นแทน้ำหนักให้เป็น0จากนั้นชั่งน้ำเข้าไป 70 กรัมนะครับ เราจะใช้น้ำเป็นตัวทำละลายครั้งนี้นะครับ เมื่อชั่งน้ำได้แล้ว 70 กรัม เราก็นำลงเลยครับ จากนั้นค่อยๆโปรยผง PVP K30 ลงไป ค่อยๆคนของผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน จน PVP ทั้ง 5 กรัมหมดนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ของผสมที่เป็นเนื้อเดียวกัน สมมุติเราได้ของผสมที่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ครบตามจำนวนที่เราต้องการ จากนั้น เราเอา ขึ้นชั่งน้ำหนักเพื่อปรับน้ำหนัก ของของผสมครั้งนี้ให้ครบ 100 กรัม จะเห็นได้ว่าการเตรียมครั้งนี้จะใช้เครื่องชั่ง ครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดแทนะครับ เพราะจะเป็นน้ำหนักรวม เมื่อได้น้ำหนักครบ 100 กรัมแล้ว เราก็ยกของผสมลงมา คนให้เข้ากัน แค่นี้แหละครับ เราก็จะได้ PVP K30 5% weight by weight ใช้ในการเป็นสารยึดเกาะในการเตรียมแกรนูล ขอบคุณครับ